กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน ดิฉันนางผานิช นิติทัณฑ์ประภาสสมาชิกวุฒิสภา ในนามคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม และกิจการเด็กเยาวชนสตรี ผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภา ขออนุญาตรายงานตามที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมาธิการ ประเด็นเรื่องการจัดสวัสดิการเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด 0-6 ปี ต่อเนื่องจากที่ท่านเพ็ญพักตร์ศรีทองเสนอ ในโอกาสนี้ดิฉันขอนำเสนอประมาณการงบประมาณสำหรับการเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด 0-6 ปี ก่อนที่จะนำไปสู่ข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการ ต่อไป ในโอกาสนี้เราได้ใช้ข้อมูลจาก 3 แหล่งข้อมูล ได้แก่ข้อมูลจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เป็นข้อมูลประมาณการจำนวนประชากรรายอายุ ข้อมูลที่ 2 จะเป็นข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ได้แก่ข้อมูลจำนวนเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนทั้งหมดนะคะ ข้อมูลจากแหล่งที่ 3 จะเป็นข้อมูลจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI เป็นข้อมูลเกี่ยวกับสัดส่วนเด็กในครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ ทางด้าน TDRI ได้ใช้ข้อมูลการสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือนหรือ SES ในปีงบประมาณ 2564 ที่สำรวจโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ สำหรับข้อมูลประมาณการจำนวนประชากร ของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและแห่งชาติ ท่านเพ็ญพักตร์ศรีทองได้กล่าวถึงไปแล้วนะคะ ว่าเรามี ข้อมูล สำหรับเด็กแรกเกิด 0-6 ปีสำหรับเด็กที่มีสัญชาติไทยในครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี และอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในเรือน ครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนรายละ600 บาทต่อคนต่อเดือนมีจำนวนเท่าไหร่นะคะได้กล่าวไปแล้วอย่างไรก็ตามเราได้พบปัญหาการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดที่อยู่ในครอบครัวยากจน ทำให้เด็กในกลุ่มเป้าหมายตกหล่นถึงร้อยละ 30 อันมีสาเหตุเนื่องมาจากเหตุและปัจจัยดังต่อไปนี้ประการที่ 1 ขาดความรู้ความเข้าใจคุณสมบัติของกลุ่มเป้าหมายประการที่ 2 ความสับสนในขั้นตอนการรับสิทธิ์ และการเข้าถึงระบบการลงทะเบียนประการที่ 3 ความยุ่งยากของกระบวนการรับรองสถานะครัวเรือนประการที่ 4 เอกสารของทางราชการไม่ครบถ้วน ประการที่ 5 พื้นที่ของครอบครัวกลุ่มเป้าหมายอยู่ห่างไกลประสบปัญหาในการเดินทาง ประการที่ 6 ประเทศไทยเนี่ยเกิดสถานการณ์เร่งด่วนส่งผลต่อการพัฒนาและคุ้มครองเด็กโดยมีเหตุปัจจัย 2 ด้าน ด้านที่ 1 ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เนื่องจากจำนวนเด็กและวัยแรงงานลดลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ผู้สูงอายุมีจำนวนเพิ่มขึ้น ซึ่งประเทศไทย จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์20%ของประชากรทั้งหมดในปีนี้ในปีหน้านี้นะคะคือปี 2566 ด้านที่ 2 เกิดจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้ครอบครัวมีรายได้ลดลงอย่างมาก ขณะที่รายจ่ายในการดูแลเด็กเล็กในครอบครัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของรัฐหรือโรงเรียนปิด จึงเกิดกลุ่มครัวเรือนใหม่ที่มีรายได้น้อยจำนวนมากขึ้น ดังนั้นครอบครัวเด็กเล็กจึงได้รับ ผลกระทบที่รุนแรงกว่าครอบครัวที่ไม่มีเด็กเล็ก อย่างไรก็ตามยังมีข้อถกเถียงกันมากมายถึงการเข้าถึงการจัดระบบสวัสดิการของรัฐ ที่จะช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ และการเข้าถึงโอกาสในการพัฒนาด้านต่างๆ เช่น ความช่วยเหลือจากความเจ็บป่วยทุพพลภาพ ความช่วยเหลือเพื่อการดำรงชีพในวัยสูงอายุ การเข้าถึงปัจจัยต่างๆ ในช่วงวัยเรียนและวัยเด็ก ทั้งอาหารและการศึกษาเป็นต้น แม้ว่ารัฐบาลจะได้พยายามสร้างระบบสวัสดิการทั่วหน้าในหลายรูปแบบสำหรับทุกคนและทุกช่วงวัย เพื่อให้สามารถเข้าถึงและเท่าเทียมกันทุกคนตามหลักการคุ้มครองทางสังคม และสำหรับวัยเด็กเล็ก ซึ่งเป็นวัยที่สำคัญที่สุดที่สมควรได้รับการลงทุนสวัสดิการทางสังคมมากที่สุด หลังจากนี้ท่านพลเอกไพชยนต์จะได้กล่าวถึงข้อเสนอแนะที่คณะกรรมาธิการสังคมจะเสนอต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ